กลับมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นกับธนวันในช่วงของ Stop Loss นะคะ เช้านี้ตลาดหุ้นไทย rebound ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะคะ หลังจากที่เราปรับฐานพักฐานกันลงมารุนแรงต่อเนื่อง จะเห็นได้จากตัวแท่งเทียนของกราฟนะคะ ที่เป็นตัว daily นะคะที่มีการปรับฐานติดต่อกันตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ จนตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย ต้นๆนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่มีการ rebound ขึ้นมาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้ SET Index บวกขึ้นมา ยี่สิบห้าจุดหกสาม จุดนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปดจุดสี่แปด จุดค่ะ การ rebound ในรอบนี้ rebound เพื่อขายไหม ความเสี่ยงที่จะหลุด หนึ่งพันสี่ร้อย มีหรือเปล่า ช่วงนี้ค่ะ ไปหาคำตอบพร้อมๆกัน กับท่านรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ คุณกวีชูกิจเกษมค่ะ คุณกวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ลงมาต่อเนื่องเลยนะคะเกือบเกือบสองสัปดาห์วันนี้เริ่ม
ครับผม
rebound แล้ว มีมุมมองยังไงคะ rebound แล้วก็จะลงต่ออีกไหมคะ
อ่าฮะ อ่า จริงๆวันนี้ผมค่อนข้างโชคดีนะฮะกว่านักวิเคราะห์หลายคนที่เข้ามาในรายการเมื่อเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการปรับลงมาตลอดวันนี้พอผมมาปุ๊บมันก็
ค่ะ ค่ะ
rebound เลยนะฮะ
ค่ะ
ถามว่า rebound แล้วจะลงต่อไหมผมคิดว่าการ rebound รอบนี้ยังไม่เสถียรดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเรามองว่าเรื่องของการความกังวลเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเนี่ยมันก็จะยังไม่จบไปจนกว่าว่าเราจะผ่านพ้นการประชุมเดือนกันยายนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวตลาดก็จะมีความกังวลเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะฮะเพราะว่าพอหมดเรื่องนี้ก็มากังวลกันว่าเลือกตั้งประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยใครจะเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งนะครับมันก็จะเป็นความกังวลที่ต่อเนื่องและสุดท้ายก็ต้องไปกังวลกันต่อนะครับว่า
ค่ะ
เดือนธันวาคมธนาคารกลางสหรัฐจะมีการขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ระหว่างทางมันจะมีความกังวลอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นการที่ตลาดจะปรับตัวขึ้นแรงๆได้ในขณะที่ความกังวลเหล่านี้ยังคงอยู่เนี่ยผมคิดว่ายังเป็นไปได้ลำบากแน่นอนนะครับแต่ว่าก็ยังเชื่อนะครับว่าถ้าการปรับตัวลดลงมาอยู่ใน valuation ที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะลดความเสี่ยงในแง่ของการลงทุนไปนะครับโดยเรามองว่าณระดับที่ดัชนีถ้ามันปรับลดลงมานะครับแถวประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดเนี่ยน่าจะเป็นระดับที่เราจะเริ่มเห็นดาวไซด์ในตลาดหุ้นค่อนข้างจำกัดก็อาจจะเป็นจุดที่เราสามารถที่จะเข้าไปได้โดยคาดหวังว่า ระหว่างเดือนนี้ตรงประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อย บวกลบเนี่ยเราน่าจะยังคงได้เห็นอยู่ถึงแม้ว่าวันนี้จะบวกขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับและณจุดตรงนั้นเนี่ย เราคิดว่ามันน่าจะเห็นการ rebound ขึ้นมาในช่วงปลายปีนะครับเพราะด้วย valuation ที่ค่อนข้างถูกละในตอนนั้นแล้วก็ปลายปีเราก็จะมีเม็ดเงินใหม่ๆเข้ามาต่างประเทศก็คงจะหยุด activity ไป แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเพิ่มน้ำหนักในการลงทุนก็คงจะเป็นกองทุนเพราะว่าที่ผ่านมาเราจะเห็นว่ากองทุนขายหุ้นมาตลอดในขณะที่พวกเราก็มีความรู้สึกใช่ไหมครับว่าพวกเราก็ซื้อแอล
ค่ะ
ที เอฟ ตลอดในช่วงเดือนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นก็คงคงเห็นเงินสดที่อยู่ในกองทุนค่อนข้างเยอะนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่ที่เรายังมองว่ามันตลาดเนี่ยมันยังมีโอกาสที่จะ
นั่นน่ะสิคะ
rebound ได้ในช่วงในช่วงปลายปีแล้วถ้าเราดูหุ้นใหญ่ๆที่อยู่ในในในกลุ่มธนาคารเนี่ยที่เป็นธนาคารที่ปกติจะวิ่งตามเซ็ตนะครับเราเห็นเซ็ตดูทรงไม่ค่อยสวยนะครับแต่เราเห็นกลุ่มธนาคารทรงอย่างสวยอยู่นะฮะ <laughs> ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับเป็นการที่เห็นกลุ่มที่เป็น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 กลุ่มที่อิงกับเศรษฐกิจในประเทศนะครับยังทรงสวยอยู่ถึงแม้ว่าจะปรับตัวลดลงมาก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นไม่ว่าจะเป็น K ตัว K-Bank ผมพูดไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นตัว เอส ซี บี เคที
ค่ะ
บี อะไรก็แล้วแต่ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเพียงแต่ว่ามันยังลงมาไม่สุดแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่ารอบนี้ขึ้นไปแล้วแกว่งแล้วมีการปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนที่จะมีการประชุมนโยบายดอกเบี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้าลงทุน
ค่ะ
แล้วก็คาดหวังถึงการฟื้นตัวในช่วงประมาณทักเดือนตุลาคมพฤศจิกายนที่เงินกองทุน แอล ที เอฟ เข้ามากลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย อีกรอบหนึ่งในช่วงปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครมีหุ้นอยู่ตรงนี้ถามว่าจะขายไหมคือถ้าไม่ขายตรง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นจุดที่ผมเชื่อว่านักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็แนะนำให้ขายถูกไหมฮะแล้วก็กังวลกันว่าจะลงไม่ลงอะไรเงี้ย
ควรขาย ค่ะ
ถ้าไม่ได้ขายตรงนี้ผมคิดว่าไม่ใช่จุดในการขายแล้วผมคิดว่า downside risk ในระยะถึงสิ้นปีจะเริ่มมีจำกัดนะครับ
จำกัดแล้วนะคะ
แล้วก็ลุ้นการ rebound ในช่วงปลายปีด้วยซ้ำส่วนถ้าใครติดเน้นสูงสูงแต่ติดไม่เยอะแล้วอยากจะซื้อ weight ก็รอที่แนวรับตรง หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ในการที่จะกลับเข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนคนที่ไม่มีเลยตอนนี้คือโชคดีมากเลยขายไป หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ แล้ว
ค่ะ
ตรงนี้ rebound ขึ้นมาก็ยังไม่จำเป็นต้องเข้านะครับถ้าเราไม่ได้เข้าเมื่อสองสามวันที่แล้วแต่ถ้าใครเมื่อเข้าสองวันที่แล้ววันนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะในการขายทำกำไรแต่ว่า
ค่ะ
ถ้ายังไม่ได้เข้าเลยก็อาจจะรอแถวแนวรับที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ในการที่จะกำหนดกลยุทธ์ในการเข้าไปอีกรอบหนึ่งสำหรับคนที่ขายหุ้นไปหมดแล้วนะครับ
ค่ะโดยหนึ่งสามเก้าศูนย์บวกลบตรงนั้นนะคะจะต้องไปโฟกัสที่หุ้นกลุ่มไหนคะ
ครับ กลุ่มธนาคาร
กลุ่มแบงค์นะคะ
หุ้นกลุ่มธนาคารเป็นหุ้นที่ทรงสวยสุดแล้วครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
หุ้นธนาคารเพราะว่าเพราะว่าถ้ามองในแง่ของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในประเทศเนี่ยตัวธนาคารเองก็ยังคงเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับนั่นคือตัวหนึ่งนะครับในหุ้นธนาคารขนาดใหญ่ที่ยังไม่เสียตรงอีกอันหนึ่งก็จะเป็นหุ้นในกลุ่มประกันซึ่งตอนนี้มีตัวเดียวก็คือตัว บี แอล เอ นะครับตัวนี้ก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่เช่นเดียวกันแล้วก็ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นสังเกตให้ดีหุ้นที่
ค่ะ
ที่จะได้ประโยชน์จากเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นทรงระยะกลางเนี่ยยังเป็นทรงขาขึ้นอยู่นะครับทั้งกลุ่มธนาคารแล้วก็ บี แอล เอ ก็ยังเป็นทรงขาขึ้นอีเวนต์แม้กระทั่งหุ้นที่อยู่ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกรับเหมาก่อสร้างอย่างเช่น ซี เค นะครับก็ยังอยู่ในเทรนด์อยู่ในทรงขาขึ้นนะครับก็คือมันปรับฐานลงมาจริงๆแต่ก็ยังไม่หลุดแนวรับระยะกลางเพราะฉะนั้นถ้าดูเซ็ตเนี่ยดูเหมือนมันหลุดแนวรับระยะกลางลงมาแล้วนะครับแต่ถ้าดูหุ้นเป็นกลุ่มๆเนี่ยมันยังพอลุ้นได้เหมือนกันว่าเซ็ตอาจจะมีการกลับตัวได้เพราะว่ากลุ่มธนาคารกลุ่มรับเหมากลุ่มอสังหาริมทรัพย์ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของเศรษฐกิจในประเทศทั้งสิ้นเนี่ยมันยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจอยู่เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าลงมาเนี่ยกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง ซี เค น่าสนใจกลุ่มประกัน บี แอล เอ น่าสนใจกลุ่มธนาคารนะครับก็จะเป็นพวก เอส ซี บี นะฮะเป็นตัวที่น่าสนใจ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราคิดว่าน่าที่จะเข้าไปลงทุนได้ในตอนที่ตลาดมีการปรับฐานลงมาแถวแนวรับที่เราวางเอาไว้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณคุณกวีมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะให้แนวรับกันไว้เป็นจุดที่อาจจะมี
ครับผมยินดีครับครับผมสวัสดีครับ
downside risk จำกัดอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จุดบวกลบในบริเวณนั้นเข้าไปรับหุ้นได้นะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ขายมาก็อาจจะไม่ใช่เวลาที่ดีแต่ถ้าหากว่าจะซื้อถัวต้องรอดูแนวโน้มสัญญาณของหุ้นตัวเองให้ดีด้วยนะคะก็เอาใจช่วยนักลงทุนค่ะตลาดหุ้นบ้านเราเช้านี้ rebound ขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าเป็นไปตามทิศทางตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์เองก็ปิดตลาดยืนในแดนสีเขียวค่ะบวกขึ้นมาถึง สองร้อยสามสิบเก้า จุดนะคะเช่นเดียวกับตลาดอื่นๆค่ะในขณะที่ฝากฝั่งของยุโรปเองเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปิดตลาดยืนอยู่ในแดนบวกเช่นกันค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าวจากห้องค้าค่ะ มาดูตัวเลขซื้อขายหุ้นในตลาดบ้านเรากันนะคะตั้งแต่ในช่วงต้นปีจนถึงตอนนี้จะเห็นได้ว่าแนวโน้มการซื้อของนักลงทุนต่างชาตินั้นมีปริมาณซื้อสุทธิเข้ามาเรื่อยๆล่าสุดค่ะทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยตัวเลขการซื้อขายหลักทรัพย์ในเดือนสิงหาคมนะคะโดยตลาดหลักทรัพย์บอกนะคะว่าเฉพาะเดือนสิงหาคมเนี่ยตัวเลขที่ขึ้นมาปิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปดจุดสี่สี่ จุดนะคะเพิ่มขึ้นจากสิ้นปีก่อนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งก็ถือว่ามากที่สุดในเอเชียแล้วก็เพิ่มขึ้นมากกว่าเดือนก่อนหน้าด้วยนะคะตอนนี้มูลค่าทาง Market Cap ของเซ็ตอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะจากสิ้นปีก่อนนะคะโดย forward พี อี ของเซ็ตอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุดสี่ศูนย์ เท่านะคะแล้วก็หากว่าให้ไปดูยอดการซื้อสุทธิของนักลงทุนต่างชาติตัวเลขซื้อติดต่อกัน เป็นเดือนที่สี่แล้วนะคะตอนนี้มูลค่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน ล้านบาทในเดือนสิงหานะคะแต่ว่าทั้งหมด ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เนี่ยต่างชาติซื้อสุทธิเข้ามาแล้ว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบแปด ล้านบาทนะคะซึ่งก็จะเห็นได้ว่าถึงแม้ว่าหุ้นบ้านเราจะปรับฐานแต่ว่าต่างชาติยังคงซื้อสุทธิต่อเนื่องนะคะส่วนการปรับฐานในรอบนี้เป็นผลมาจากกองทุนมีการปรับพอร์ตการลงทุนหลังจากที่ถือหุ้นมานานนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามข้อคิดนักลงทุนกันค่ะ ประสบการณ์หุ้นจาก ฮอเวิร์ด มาร์ค กฎข้อแรกข้อผิดพลาดของนักลงทุนไม่ได้มาจากข้อมูลหรือการวิเคราะห์แต่ล้วนมาจากอารมณ์ของตัวเองมีคำพูดหนึ่งที่เขาพิสูจน์มาตลอดระยะเวลาการลงทุนคือโอกาสการซื้อที่ดีที่สุดมาจากการซื้อในขณะที่คนอื่นกำลังขายด้วยความตื่นตระหนก จิตวิทยาที่ผิดพลาดของนักลงทุนเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแม้แต่นักลงทุนที่มากประสบการณ์ ดังนั้นการซื้อในขณะที่คนอื่นขาย พูดเหมือนง่ายแต่ทำเหมือนยาก ถ้าคุณไม่มีประสบการณ์มาก่อน คุณจะโดนมวลชนพัดพาไป ยังไงก็ตามถ้าคุณอยากจะชนะตลาดได้ในระยะยาว จงเอาชนะอารมณ์ของตัวคุณเอง กฎข้อที่สอง กฎข้อแรกจะเป็นตัวบอกว่านักลงทุนคนไหนประสบความสำเร็จ นักลงทุนคนไหนกำไรหรือขาดทุน เพราะกฎข้อแรกสอนว่า เกือบทุกสิ่งล้วนเป็นวัฏจักร หุ้นไม่มีวันขึ้นหรือลงตลอดไป นั่นแสดงว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการหยุด ไม่ว่าหุ้นจะขึ้นไปถึงไหนก็ต้องหยุด หรือหุ้นจะลงไปขนาดไหนสักวันก็ต้องกลับมาเป็นขาขึ้น เราเรียกสิ่งนี้ว่าวัฏจักร หุ้นตัวเดียวกันแต่ซื้อต่างเวลา นักลงทุนอีกฝั่งทำกำไรได้มหาศาล แต่อีกฝั่งก็ขาดทุนมหาศาลเช่นเดียวกัน นั่นเป็นเพราะนักลงทุนยังไม่เข้าใจคำว่าวัฏจักรดีพอ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อค่ะ